สวัสดีครับ คลิปนี้ จะมาพูดถึง เมืองย้อนยุค ก็คือ ก่อนที่จะสร้างกทมหรือกรุงเทพมหานคร ก็มีเมือง ก่อนหน้านี้ก็คือกรุงธนนั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นการ สร้างขึ้นจากพระเจ้าตาก โดยการกู้ชาติและก็สร้างราชธานีใหม่นั่นเองนะครับ แล้วก็ ช่วงตั้งกรุงธน เขาก็มีแพลนอยู่แล้วนะฮะว่า มีแม่น้ำผ่านตรงกลางแต่ว่า ไปตั้งฝั่ง ธนก่อน ก็เดี๋ยวค่อยพอเจริญแล้วกลับมา อีกฝั่งหนึ่งแล้วก็จะมีแม่น้ำผ่านกลางอันนี้เป็นแผนที่เขาวางไว้แล้วนะฮะเป็นแบบนั้น นะฮะ แล้วก็จึงเป็นกรุงเทพมหานคร นะฮะ และช่วงนี้มีหนังพีเรียด นะ Love Destiny ก็คือบุพเพสันนิวาส2นั่นเองนะครับ ก็เป็นหนังที่ ทำให้คนได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์กันอย่างง่ายดาย นะเป็นความบันเทิง ในงานผมก็มีนะฮะ คือ การสร้างระบบใหม่ของผมเนี่ย มันมีการสร้างเมืองใหม่ด้วยสร้างเมืองนะฮะ ที่มี4สไตล์และเมืองย้อนยุค ก็มีเป็นเมืองย้อนไปสมัยกรุงศรีอยุธยาสมัยโน้นเลยนะครับ แต่ที่นี้ในสมัยกรุงศรีอยุธยาเนี่ยผมอยากจะมาเชื่อมโยงกับ กรุงเทพมหานคร นะ มันมีบทเพลงเป็นกรุงเทพมหานคร นะ แล้วก็ ไอ้ภาพตรงนี้ผมอยากจะ มีภาพยนตร์อย่างนี้เหมือนกัน นะ มีภาพยนตร์ที่เอ๊ะ เมื่อก่อนนี้แม่น้ำเจ้าพระยามันไม่ได้ ตรง แบบนี้นะฮะ คือแม่น้ำพระยามันคดเคี้ยวมันเลี้ยวเข้าไปใน บางกอก น้อยบางกอกใหญ่ นะเมื่อก่อนมันเป็นอย่างนั้นนะมันเสียเวลาอ้อมไปเป็นวันมั้ง โผล่มาอ้าวอยู่ใกล้ๆกันนี่ไม่ไกลเท่าไหร่นี่นะหรือคนแถวนั้นเขาก็รู้ว่าอ๋อมันไม่ไกลกันเนี่ยไม่ต้องเสียเวลาไปคดเคี้ยวเข้าไปในนั้นอ่ะ <laughs> เสียเวลา เพราะฉะนั้นก็เลยมีไอเดียที่จะต้อง ขุดตรงเลย นะในสมัยอยุธยานะฮะในสมัยอยุธยานะ ขุดตรงเลยดีกว่าเป็นแม่น้ำก็เลยมีการขุดก็เลยเป็นการ ขุดตรงจากอยุธยาเนี่ยแทนที่จะ เสียเวลาไปอ้อมในบาง อะไรบางกอกน้อยบางกอกใหญ่ ตอนนั้นก็เรียกชื่ออะไรผมก็จำไม่ได้ละนะก็เป็นเมืองชุมชนหนึ่งเหมือนกันนะอยู่ในนั้นแต่มันเสียเวลาก็ขุดตรงเลย ไปโผล่ที่แถมบางกอกที่มีต้นมะกอกเยอะ ไอ้ตรงนี้แหละฮะ ชาวต่างชาติจะได้รู้สักทีว่าคำว่าบางกอกมันมาจากไหนนะมันมาจากสมัยกรุงศรีอยุธยาเลยนะครับ นะมีการขุดคลองกันใหม่ แล้วเวลาคลองจะไปเชื่อมเนี่ย มันไปเชื่อมในตรงบางกอกมันเลยเป็นชื่อเสียงโด่งดังเหมือนยุคนี้เราตัดถนนเนี่ยถนนใหม่โอไฮเวย์อะไรไปสิ้นสุดตรงเนี้ย ไอ้ตรงนี้ก็จะกลายเป็นจะคล้ายเป็น junction เป็นสถานี จุดเริ่มต้น แลนด์มาร์คใหม่เงี้ย ตรงที่มีต้นมะกอกเยอะมันเป็นแถวนั้นเป็นบางเนี่ย บางก็เป็นเมืองเป็นชุมชน มะกอกเยอะก็เรียกบางกอก นะมันก็เลยเป็นบางกอกฝรั่งก็เลยจดจำชื่อนี้ จำชื่อบางกอกตรงนี้ไอ้ที่ขุดคลองแล้วมาเจอกันเจ้าพระยาขุด มาเจอกันตรงเนี้ยนะ ซึ่งก็ขุด เป็นแม่น้ำเจ้าพระยาเช่นทุกวันนี้แหละครับนั่น ก็ควรจะได้รู้ว่าที่ชื่อบางกอกมาจากไหน นะ ต้องมาจากการขุดคลองลัดสมัยกรุงศรีอยุธยาแล้วเนี่ยก็อยากจะมีภาพ วิถีชีวิตคนในยุคนั้นเกี่ยวข้องกับ บางกอกน้อยบางกอกใหญ่อย่างไรมันมีวิถีชีวิตของคนนั้น นำมาสร้างเป็นภาพยนตร์ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็เป็น แบงคอกเหตุที่ชื่อแบงคอกแต่ชื่อจริงชื่อกรุงเทพมหานคร อมรรัตนโกสินทร์ มหินทรายุทธยามหาดิลก นะพบ นพรัตน์ราชบุรี นะฮะ ราชธานีบุรีลม อุดมราชนิเวศมหาสถานอมรพิมานอวตารสถิต อวตารเนี่ยมาก็หนังอวตารก็มีก็ควรจะให้ฝรั่งได้รู้ว่าไอ้ ชื่อกรุงเทพมหานครเนี่ยมันมีคำว่าอวตารอยู่นะอวตารคืออวตารนั่นเองนะอย่างเงี้ย ฝรั่งก็ได้รู้สองชื่อแบงคอกกับอวตารมันมีมาตั้งนานแล้วนะ อย่างเงี้ยนะ อวตารสถิต สักทัตยวิษณุกรรมสิทธิ์ก็เนี่ยหลักชื่อเพลงไอ้ชื่อกรุงเทพมหานคร ไม่ทราบ ถูกต้องหมดหรือไม่ <laughs> ก็ ซึ่งคนไทยส่วนมากจะพูดไม่ได้นะ ผมพูดได้ขนาดนี้ก็ พอใช้ได้พอใช้ได้ <laughs> นะ กรุงเทพมหานครอมรรัตนโกสินทร์มหินทรายุทธยามหาดิลก พบนพรัตน์ราชบุรี ราชธานีบุรีลมอุดมราชนิเวศมหาสถาน อมรพิมานอวตารสถิต สกทัตยะวิษณุกรรมสิทธิ์ ก็เป็นชื่อเพลงนะ แล้วก็เป็นก็ควรจะเชิญชวนฝรั่งมา slow ใครสไตล์ไหนก็ slow ไอ้ท่อนนี้ไป slow จบแล้วก็ขึ้นใหม่กรุงเทพมหานครมา ก็อาจจะเป็นเรื่องราวของ หนัง พีเรียดเรื่องหนึ่งได้นะ ไอ้ที่เหตุที่ผมพูดตรงนี้ก็เพราะว่า ในงานผมก็มีการสร้างเมือง สี่สไตล์สไตล์ที่หนึ่งก็ไฮเทคไฮเทคที่เราไปอยู่นี่นะฮะ สไตล์ที่สองก็เมืองย้อนยุคเราจะไปที่ ยุคกรุงศรีอยุธยา นะครับ พอมาเมืองที่สามจะเป็นเมืองที่ภูมิศาสตร์ตามสิ่งแวดล้อมของโลกเราจะรักษาโลก นะฮะเมืองที่สี่ก็เป็นเมือง เมืองกล้ามเนื้อร่างกายของมนุษย์เมืองกีฬานั่นเองนะครับ เอาละ ผมจะไปให้อาหารปลามันมีปลา นะครับ ตรงนั้นไม่ค่อยมีคน ก็จะเดินด้วยกันนะ ก็จะเล่าเรื่องไปด้วยว่า ใน เมืองสี่สไตล์เนี่ย ต่อไปนี้จะเป็น สินค้าส่งออกของประเทศไทย นะไอเมืองสี่สไตล์เนี่ยเป็นสินค้าส่งออกนะครับซึ่งมันอยู่ใน สี่แพลตฟอร์ม สี่แพลตฟอร์มที่ประเทศไทยจะประกาศต่อเวทีโลกที่จะสร้างสี่แพลตฟอร์มขึ้น และสี่แพลตฟอร์มเป็นความเชื่อสี่ประการของลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจ ที่ครอบครัวไทยทุกครอบครัวไทยทุกครอบครัวที่มี บัตรประชาชนอ่ะก็จะส่งใบบัตรประชาชนมา40 ล้านใบคือบัตรประชาชนมีทุกครอบครัวคราวนี้บัตรประชาชนอาจจะไม่ไปใช้ในการเลือกตั้งแล้ว นะซึ่งวันที่พูดนี้วันที่21 สิงหาใช่ไหม อีก2 วันก็23ก็จะรู้แล้วว่ารัฐบาลตู่ อยู่ต่อหรือไม่อยู่ต่อ8 ปีอะไรเงี้ย ซึ่งเป็นเรื่องถกเถียงกันนะ แต่ถ้าเขามีหลักวิชาที่ถูกแล้วเขาจะรู้เลยว่า รัฐบาลตู่อยู่ต่อฮะเพราะตามหลักนะฮะ ตามหลักเนี่ย รัฐธรรมนูญปี60แล้วก็ต้องทูลเกล้าพระมหากษัตริย์ ต้องแต่งตั้งอ่ะเอาที่พระมหากษัตริย์แต่งตั้งก็คือปี62ก็ต้องอยู่ต่ออีก8 ปีตามหลัก วิชาที่ถูกนะฮะอยู่ต่ออีก8 ปี แต่ที่เนี่ยไม่ได้สนใจหรอกก็จะอยู่ต่อหรือไม่อยู่ต่อนะ ไม่สนใจคือ ครอบครัวไทยมหาอำนาจที่ใช้ลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจที่ผมเชิญชวนให้คนไทยทั้งหมดที่มีบัตรประชาชน มาใช้ลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจไม่ต้องไปใช้ลัทธิรัฐธรรมนูญ ถ้าท่านใช้ลัทธิรัฐธรรมนูญวันที่23ท่านก็จะตั้งหน้าตั้งตารอรัฐบาลจะอยู่หรือจะไปจะจัดการยังไงกับรัฐบาลตู่อะไรเงี้ยนะนั่นคือลัทธิรัฐธรรมนูญไง นะมีความขัดแย้งย้อนแย้งกันไปหมด แต่ถ้าใช้ลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจนะ หรือลัทธิธรรมาธิปไตยอย่างเงี้ยนะ ท่านจะไม่สนใจว่ารัฐบาลตู่จะอยู่หรือไปไม่สนใจ เพราะว่า ลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจ มีความเชื่อ4ประการ ไอ้ความเชื่อ4ประการนี้ประการที่1นะ ประการที่1คือท่านปกครองประเทศด้วยตัวท่านเองไม่ต้องมีเลือกตั้งไม่มีพรรคการเมืองอีกต่อละรัฐบาลตู่ก็ไม่ต้องอยู่ต่อไปละนะ เนี่ยความเชื่อประการแค่แรกประการแรกนะว่าท่านเป็นรัฐบาลได้ดีกว่า ที่เราไปเลือกไงเพราะฉะนั้นท่านที่มีบัตรประชาชนท่านไม่ต้องไปเลือกใครอีกแล้ว ท่านเลือกตัวเองโดยการส่งใบแสดงเจตจำนงนั่นเอง การส่งใบเจตจำนงนั่นคือการเลือกตัวเองนะครับ เลือกทีเดียว ไม่ต้องไปเลือกตั้งมันทุกๆ4 ปีอย่างที่ทำกันนะแล้วเลือกก็คือไปเลือกโจรทุกๆ4 ปีท่านไปเลือกทำไมท่านเลือกมาแล้วต้องโอ้โหไม่รู้กี่ครั้งตั้งแต่เกิด เพราะฉะนั้น ต่อไปนี้เลือกตัวเองก็โดยส่งใบแสดงเจตจำนงแจ้งไปเท่านั้นเองอ่ะ40 ล้านใบ เมื่อใบแสดงเจตจำนงมา40 ล้านใบ นำไปประกาศเป็นกฎหมายความมั่นคงโดยขบวนกู้ชาติประชาชน2นำไปประกาศเป็นกฎหมายความมั่นคง เท่านั้นแหละครับท่านจะกลายเป็นประมุขฝ่ายปกครองเลย แล้วก็ปกครองประเทศไปตลอดกาล คือเป็นตัวรัฐบาลไปตลอดชีวิต ลูกหลานเกิดมาก็เป็นต่อไปอีกเป็นตลอดชีวิตเหมือนเป็นกษัตริย์องค์น้อยๆที่สืบทอดต่อกันไปเป็นอย่างนั้นเลยนะครับนี่คือทางเดินใหม่ทางเกิดใหม่ที่ครอบครัวไทยมหาอำนาจทำได้อย่างแน่นอนเพราะท่านมีอำนาจใจอยู่ในมืออยู่แล้วแต่ท่านไม่รู้เทคนิคไม่รู้วิธีทำและไม่มีผู้นำที่จะทำผมจึงมาอาสาเป็นผู้นำก้าวหน้าสูงสุดต่อจากรัฐบาลตู่เนี่ยไม่ว่ารัฐบาลตู่จะอยู่ต่อหรือจะไม่อยู่ต่อกันแล้วแต่นะฮะที่นี่ก็ใช้40 ล้านเสียงสั่งกำหนดนะประชาชนใช้คำสั่งนะใช้คำสั่ง ไม่ใช่ประชาชนไปอ้อนวอนอยู่หรือไม่เป็นไล่เขาอะไรเงี้ยไม่มันคนละเรื่องเลยนะ คือผมไม่ใช่เล่นการเมืองอ่ะประเทศไทยมันเล่นการเมืองกัน เล่นการเมืองเขา ไม่อยู่เขาจะอยู่ต่ออีก8 ปีก็ไปไล่เขาอย่างเงี้ยนะไอ้ของผมไม่ใช่นะไม่เกี่ยวนะโปรดแยกให้ถูกนะงานผมไม่ใช่งานเล่นการเมืองนะงานผมเป็นงานทำกับเล่นไม่เหมือนกันนะครับทำการเมืองระดับโลกและการทำนี่ออกคำสั่งได้เลยเพราะท่านมีอำนาจอธิปไตยอยู่กับตัวอยู่แล้วแต่ท่านไม่รู้เทคนิคไม่รู้วิธีใช้และใช้ไม่เป็นผมจึงต้องมาบอกเทคนิควิธีใช้เนี่ย นะออกคำสั่งเลยท่านเป็นผู้ออกคำสั่งยกเลิกเลยยกเลิกลัทธิรัฐธรรมนูญที่ประเทศไทยใช้มาตั้ง90 ปี ใช้มาอย่างผิดวิธีโดยไม่รู้ว่าวิธีที่ใช้ที่ถูกเป็นยังไง ไม่รู้วิธีถูกและไม่ใช้วิธีที่ถูกด้วย ถ้าใช้วิธีถูกแล้วไอ้พวกที่มายึดอำนาจประเทศอ่ะที่เปลี่ยนคณะกันเรื่อยๆมายึดเนี่ยเขาก็ไม่ได้อยู่ปกครองประเทศหรอก นะ ประชาชนต้องปกครองประเทศเอง ประชาชนเป็นใหญ่ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วประชาธิปไตยประชาชนเป็นใหญ่ นะพวกเขาไม่ต้องการให้ประชาชนรู้เรื่อง เขาต้องการปกครองประชาชนเพราะฉะนั้นเขาจะไม่ให้ประชาชนรู้เรื่องและอย่างเขาเองก็ไม่รู้เรื่องจริงๆแล้วเขาก็ไม่รู้เรื่องเพียงแต่ทำตามกันมาทำตามรุ่นพี่กันมายึดอำนาจแล้วก็ร่างรัฐธรรมนูญพอประกาศร่างแล้วก็เราก็ละละละอยู่ครองประเทศไปเลยสบายอย่างเงี้ยมันก็ก๊อปปี้กันมาไอ้คนมายึดเนี่ยก็ไม่รู้เรื่องนะไม่รู้เรื่องดังนั้น ผมจึงต้องเชิญชวนประชาชนมาดูคลิปวิดีโอผมเพื่อจะเกิดปัญญาเป็นโสดาบันทำอะไรรู้เรื่องแล้วพอรู้เรื่องแล้วท่านมีอำนาจที่จะแล้วท่านก็สั่งสิครับท่านมีอำนาจอยู่แล้วแต่ท่านไม่สั่งไม่รู้เรื่องไงคือไม่รู้เรื่องไม่ดูคลิปผมไม่รู้เรื่องหรอก ท่านจึงไม่รู้ว่าจะสั่งอะไรเพราะฉะนั้นต้องดูคลิปผมจึงจะรู้เรื่องและเข้าใจแล้วก็สั่งไปเป็นผู้ออกคำสั่งไม่ใช่เป็นผู้มาอ้อนวอนขอร้องรัฐบาลหรือไปไล่เขาอะไรเงี้ยมัน ทำกันมาไม่รู้กี่คณะไม่เคยประสบความสำเร็จแล้วมันไม่ใช่วิธี ที่ถูกคือ รวบรวมให้ได้40 ล้านเสียงนะใบแสดงเจตจำนงนั่นแหละครับไปประกาศเป็นกฎหมายความมั่นคงที่สำคัญที่สุดต้องประกาศเป็นกฎหมายความมั่นคงของเจ้าของอำนาจอธิปไตยเนี่ย ประกาศเมื่อไหร่รัฐธรรมนูญมันตกไปเลยมันตกไปโดยอัตโนมัติ รัฐบาลตู่ก็ไปหายจ้อยไปเลยโดยอัตโนมัติไม่ต้องไปไล่เขาแล้วเขาก็ลงอย่างสง่างามอย่างมีศักดิ์มีศรีเพราะมันเป็นการเจตจำนงของประชาชนที่ต้องการจะเปลี่ยนระบบระบอบ นะฮะ อย่างเงี้ยนะครับคงเข้าใจแล้วนะฮะมันไม่มีอะไรที่ไป รุนแรง ขัดแย้งอะไรกันนะครับละ นั่นคือความเชื่อประการที่หนึ่ง นั่นคือเชื่อว่าเรานะปกครองประเทศได้ดีกว่าทุกๆรัฐบาลเพราะฉะนั้นรัฐบาลไหนไม่ต้องเสอะหน้ามา ว่าผมจะขันอาสาดูแลประเทศไม่ต้องเพราะประชาชนเจอมาทุกคณะแล้วผิดหวังทุกคณะดังนั้นจบยุคจบสมัยที่จะมีตัวแทนก็จึงจบยุคการใช้ตัวแทนนั่นเองตัวจริงมาทำงานเองทำหน้าที่เองเลยทีนี้ตัวจริงจะปกครองประเทศได้อะไรก็ต้องเรียนรู้ในคลิปวิดีโอที่ผมทำมาเนี่ยท่านก็ได้เรียนรู้ว่าจะบริหารประเทศอย่างไรในระบบสี่ฐานอำนาจอย่างเงี้ยนะ ผมว่าคงเข้าใจนะครับแล้วผมก็มาอธิบายให้เห็นช่องทางลู่ทางใหม่ นะที่ประชาชนจะต้องปกครองตัวเองแล้วนะ อันนี้คือข้อที่หนึ่งความเชื่อประการแรกปกครองตัวเองได้ประการที่สองก็คือ ประชาชนทุกคนเป็นมนุษย์ทองคำวินัย เป็นมนุษย์ทองคำนะวินัยแล้วนั่นก็หมายว่ามองประชาชนมีมูลค่าเท่ากับทองคำเลยนะไม่เหมือนสมัยตัวแทนนะถ้าท่านไปเลือกสสเลือกตัวแทนนะ ประชาชนเขาไม่มีคุณค่าคุณไม่มีคุณค่ามีความหมายหรอกนะแต่ถ้าคุณเลือก ลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจนี่ โดยใช้บัตรประชาชนเหมือนกันนะเลือกครอบครัวลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจท่านเป็น มนุษย์ทองคำวินัยมีมูลค่า4-12 ล้านบาทชนิดที่ว่าพรรคการเมืองไหนไม่มีให้ ที่นี่มีเทคนิคในการสร้างเม็ดเงิน42ล้านบาทสร้างได้อย่างไรไปดูรายละเอียด ส่วนความเชื่ออันที่3นั้นเชื่อว่า เราสามารถสร้างระบบการค้าใหม่นี่ไงที่ว่าจะต้องสร้างเมือง4สไตล์เนี่ย นะสร้างระบบการค้าใหม่มีเมือง4สไตล์เกิดขึ้นนะครับ นะฮะไอเมือง4สไตล์เนี่ย สไตล์ที่1เป็นพวกไฮเทค ซึ่งปกติเนี่ย ถ้าผมไม่เสนอเนี่ยท่านก็อยู่ในเมืองไฮเทคอย่างเดียว เมืองไฮเทคอ่ะเมืองที่อยู่ภายใต้ chipset อ่ะแล้ว อังกฤษเอ้ยไม่ใช่อเมริกากับ จีนเนี่ยพยายามขับสู้กันอยู่ นะโดยมีรัสเซียคอย เสริมคอยหนุนคอยช่วงชิงจังหวะคอย สร้างมาตรฐานใหม่อะไรเงี้ยเขาก็เป็นมันก็เป็นบทบาทของเขาอะ แต่ทั้งหมดทั้งมวลนั้นเป็นบทบาทของ การต่อสู้กัน ของตัวรัฐบาลนะที่อยู่ภายใต้ ระบบการค้าทุนนิยม แต่ทีนี้ประเทศไทยจะสร้างใหม่สร้างระบบการค้าใหม่ สร้างระบบการปกครองใหม่สร้างวิถีชีวิตไลฟ์สไตล์ใหม่ การดำเนินชีวิตใหม่อย่างเงี้ยเมืองก็เมืองมีสี่สไตล์อย่างเงี้ยไม่ใช่มีสไตล์เดียว แล้วโลกทั้งใบเนี่ยมันมีอยู่สไตล์เดียวอยู่ภายใต้ chipset คือโลกทันสมัยไฮเทค แต่มีแต่การแข่งขันกันแข่งขันเพื่อจะเป็นที่หนึ่งช่วงชิงแล้วก็ควบคุม อย่างเงี้ย ไอ้เนี่ยมันเป็นเรื่องของทุนนิยม มันสามานทุนนิยมมันมีหน้าที่สามานมันจึงทำให้ ศักดิ์ศรีมนุษย์เสื่อมมนุษย์อยู่กันแค่ โลกใบเดียวโลกสไตล์เดียวไม่ถูก มนุษย์ ผมจึงต้องออกแบบมนุษย์เนี่ยศักดิ์ศรีมนุษย์สูงส่งยิ่งใหญ่ และมนุษย์อยู่4สไตล์เลยอยู่3สไตล์ โดยให้ไฮเทคทั้งหลายของโลกที่เป็นอยู่ขณะนี้ให้มันมีแค่สไตล์เดียวก็หมายว่ามันจะมีบทบาทกับชีวิตเราแค่1ใน4นั่นเองถ้ามันจะมีนั่นหรือเราจำเป็นต้องพึ่งพามันก็แค่ ครึ่งหนึ่ง ก็คือครึ่งหนึ่งดังนั้นเชื่อว่าจะประมาณครึ่งหนึ่งแล้วก็ต้องอาศัยเขาเหมือนกันก็ครึ่งหนึ่งแต่ว่าให้ตัวตนเขามีแค่1ใน4แต่ถ้าเราจะเป็นต้องพึ่งพาเขาก็แค่ครึ่งหนึ่งเพราะฉะนั้นเขาจะมีแค่ครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งก็จะเป็นศักดิ์ศรีของมนุษย์นะเพราะฉะนั้น แต่เราจะต้องยันไว้ก่อนคือมี buffer มีประกันชนไว้ก่อนก็คือ3ใน4ถ้าเขาก้าวล้ำเข้ามาก็เป็น ครึ่งหนึ่งก็เป็น2ใน4นะเราก็2เขาก็มี2ก็เท่ากันเนี่ยต้องการให้เป็นเช่นนี้เพราะฉะนั้นศักดิ์ศรีมนุษย์มันจะต้องเท่าเทียม กันเพราะฉะนั้นงานผมก็จะเป็นงานที่มาคานนะมาคานกับทุนนิยมนั่นเองเพราะผมเป็นการค้าอีกแบบหนึ่งเป็นพอเพียงจิซึมนะเป็นค้าพอเพียงจิซึมเป็นอย่างไรไปดูรายละเอียดเราจะอธิบาย ทีนี้เมือง4สไตล์เนี่ยสไตล์ที่1 chipset เราให้มันเหลือแค่1ใน4นะอีก3สไตล์นั้นสไตล์ที่2เป็นเมืองย้อนยุคเลยเรากลับไปสู่ยุคโบราณเลยประชาชนกลับไปใช้ชีวิตอยู่อย่างโบราณเลยนะ แล้วหมุนเวียนกันอันเนี้ยมันทำให้เราไม่เครียดไม่ซีเรียสไม่จำเป็นต้องไปอยู่ในเมืองไฮเทคอย่างเดียวต้องแข่งกันบ้าๆบอๆอย่างเงี้ยอยู่ภายใต้ รัฐบาลควบคุม แต่ถ้ามาอยู่ในเมืองไฮเทคไอ้เมืองย้อนยุคท่านอยู่สบายเลยนะแล้วจะอยู่แบบรัฐบาลดูแลแล้วรัฐบาลใน ระบบใหม่เป็นรัฐบาลที่ประชาชนเป็นเองไม่ใช่เป็นรัฐบาลที่ไปเลือกตั้ง และเป็นพวกทุนทั้งหลายเข้ามาควบคุมเป็นรัฐบาลไม่ใช่ นะถ้าอย่างนั้นเราจะรังเกียจไม่อยากให้มันมาควบคุมดูแลเราหมดแต่รัฐบาล ใหม่ที่ผมแบบเป็นรัฐบาลที่เป็นตัวประชาชนเองมันดูแลเองก็เปรียบเสมือนกับ เราอยู่ในครอบครัวใหญ่ที่มี ผู้ดูแลเราอ่ะ เหมือนเราเป็นอยู่สมาชิกหนึ่งของครอบครัวใหญ่อ่ะ ครอบครัวใหญ่ก็อยากจะรู้ว่าเราไปที่ไหนทำอะไรเขาจะได้ช่วยเหลือเราทันดูแลเราทันปกป้องเราทันเพราะนั้น บางอย่างข้อมูลเราก็ต้องให้เขาก็เหมือนเราอยู่ในครอบครัวแล้วก็ต้องรู้ว่าเราจะไปอะไรทำอะไร แต่ถ้าเราอยากจะเป็นอิสระจริงๆก็แจ้งไปนะก็จะพิจารณาว่าควรจะได้รับ การเป็นอิสระไหมแต่ยังไงก็ต้องอยู่ในการดูแลของ ครอบครัวใหญ่อยู่ดีอยู่ในสายตาพ่อแม่อยู่ดีอะนะ อันนี้เดี๋ยวรายละเอียดไปพูดกันอีกทีนะครับตอนนี้ผม จะมาให้อาหารปลาเดี๋ยวขอเบรกให้อาหารปลาหน่อยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะคุยกันต่อในเรื่องของ วิถีชีวิตไลฟ์สไตล์นะครับนะอันนี้ขอเบรกครั้งนี้ครับสวัสดีครับ